สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทุกคนนะคะ และนี่คือ vlog ตัวที่ 2 เดือนที่ 2 ของปี 2568 และวันนี้เราจะไปกันที่ฝอระอางอฝาง แต่ว่าเขาทุบทิ้งแล้วอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ครับ
เกิดแต่ก็ แล้ววันนี้แก้มไม่ได้มาคนเดียวแก้มมากับน้องอุ้มอิ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาในตอนที่ชื่อว่า ตามรอยภาพยนตร์ดังที่ถ่ายทำในภาคเหนือ
ฮุเล่ฮุเล่ฮุเล่
จริงจังมาก
ซึ่งภาพยนตร์ที่เราจะไปตามรอยในวันนี้ค่ะ ก็คือเรื่องดิวไปด้วยกันนะ เป็นภาพยนตร์ที่ฉายเมื่อตอนปี 2562 โอ้โห ก็ 5 ปี 6 ปีมาแล้ว แต่จริงๆ แล้วว่าแก้มชอบเรื่องนี้ตรงที่ว่ามันมีความเป็นบ้าน เป็นหมู่บ้าน เป็นชาวบ้าน สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ค่ะ ยังไม่ค่อย mass หรือว่ายังไม่ค่อยฮิต ไม่ค่อยเป็นไวรัลเท่าไหร่ในอินเทอร์เน็ต ถ้าเทียบเท่ากับเรื่องเพื่อนสนิทหรือว่ารักจังหรือว่าเรื่องอื่น ๆ ที่หลาย ๆ คนเนี่ยได้ไปตามรอยกันมา แก้มก็เลยเลือกเรื่องดิวไปด้วยกันนะ บวกกับความชอบส่วนตัวในเรื่องของเนื้อเรื่อง แล้วก็ความธรรมดา ความเป็นหมู่บ้านของบ้านปางน้อย ก็คือบ้านของตัวละครเอกสองคนนั่นเองค่ะ ซึ่งบ้านปางน้อยเนี่ยไม่มีอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงนะ บ้านปางน้อยเนี่ยจะใช้เป็นบ้านยาง หมู่บ้านจีนยูนานในอำเภอฝางเป็นสถานที่ในการถ่ายทำนั่นเองค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปที่บ้านยางจีนยูนาน หรือว่าในเรื่องคือบ้านปางน้อยเนี่ย เราจะพาคุณผู้ชมค่ะไปกันที่จุดชมวิวผาแดง ซึ่งในเรื่องเนี่ยก็ถือว่าเป็นที่ฮิวใจของตัวละครเอกเลยก็ว่าได้ แต่ว่าที่นี่มีเซอร์ไพรส์แน่นอน เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
คุณผู้ชมคะตอนนี้เราถึงจุดชมวิวผาแดงคือมาตาม Google Map และผลปรากฏว่า เรามาผิดที่ค่ะ เลิศเนาะเริ่มต้นทริปของเดือนที่ 2 ของปีก็เลิศแล้ว แต่จะบอกว่าถ้าพูดถึงบรรยากาศตรงจุดชมวิวตรงเนี้ยถือว่าโอเคเลยค่ะ โล่งกว้างแต่ว่ามันไม่ใช่ที่ที่เราจะมา และที่เซอร์ไพรส์มากกว่านี้คือ แก้มได้โทรหาคุณตี คือแก้มมาติดตามมาหลายเพจมากๆเลยที่แบบว่าเขามาตามรอยที่นี่กัน ซึ่งก็ไม่ค่อยมีหลายเพจเท่าไหร่ แต่ว่าแก้มก็ไปเจอมาเขาให้พิกัดเบอร์คุณตีที่เป็นไกด์ที่สามารถพาเราตามรอยหนังดิวไปด้วยกันนะได้ แต่คุณตีได้บอกแก้มว่า
เลยแต่ว่าเขาทุบทิ้งแล้วอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ครับ ต้องขับเข้าไปข้างในนู่นนะครับ
ทุบทิ้งไปแล้ว คือคุณตีบอกว่าตรงเนี้ยที่เรามาเนี่ยจุดชมวิวผาแดงอันเนี้ยคือ ผิดที่ครับ จริงๆเราต้องไปอีกที่หนึ่งก็คือต้องเลยไปหน่อย ต้องเลยไปตรงผาแดงแฮปปี้เฮาส์ซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็คือจะเป็นสถานที่ที่เคยถ่ายทำเรื่องดิวไปด้วยกันนะมา และคุณตีก็ได้บอกว่า แต่ตอนนี้ไม่มีประตูนั้นแล้ว ประตูที่สลักคำว่าดิวภพ ไม่มีแล้ว เขาทุบทิ้งไปแล้ว แต่คือไหนๆเรามาถึงที่นี่แล้วไง เราก็จำเป็นจะต้องไปดูสถานที่จริงให้ได้อะเพราะในปี 62 เรื่องนั้นเป็นเรื่องโปรดของแก้มเลย ป่ะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นตอนนี้ค่ะ ยีอิมขึ้นรถแล้ว เพราะฉะนั้นตอนนี้ค่ะเราจะไปกันที่สถานที่ถ่ายทำของจริงที่คุณตีไกด์ที่แห่งนี้ได้โทรมาบอกเราค่ะ ไป ทุกคนคะ และตอนนี้เราก็มาถึง ตรงสถานที่ที่คือคิดว่าน่าจะเป็นตรงจุดที่ดิวกับภพตัวเอกในเรื่องเขาแบบว่า นั่งคุยและ พูดถึงความรู้สึกกัน
คุณมาผิดที่เขาบอกว่าต้องเข้าไปอีก ถามเลย
เขาโทรมาเหรอ
เนี่ยถามเนี่ย
เหรอ
เขาบอกนู่นศาลานู่น
เกิดแต่กับเรา
คุณมาผิดที่อีกแล้วไปบอกคนดูมั่วไม่ได้แล้วยังไม่ถึง
เกิดแต่ก็ เห็นไหมบอกแล้วว่าศาลาตรงนู้น
เอ้ย
เทปเมื่อกี้ทิ้งจบ ช่วง
เจอ
สาระแน่โดนแกล้งปะเนี่ยพี่วิลลี่พี่เปิ้ลพี่หอยอยู่ไหนคะไม่แล้วประเด็นคือพี่ชาวสวนชาวไร่เกษตรกรแถวนี้รู้จักหนังเรื่องดิวไปด้วยกันนะ
ใช่
พอถามว่าอันนี้ใช่ที่ที่หนังดิวไปด้วยกันนะถ่ายปะไม่ใช่ครับ ตรงนู้น
มันอีกจุดหนึ่งครับ
มันอีกจุดหนึ่งครับอดี นี่คุณผู้ชม
กระแทกกระทั่ง
กระแทก นี่ไอ้ตรงนั้นต่างหาก
ไหนอ่ะ
เนี่ยไอ้ศาลาตรงเนี้ยค่ะไอ้ศาลาตรงเนี้ยคือ
อ๋อ
ที่ที่ถ่ายดิวไปด้วยกันนะ
อืมนี่เรามัน ไม่หาจริงจังสาระไม่ได้เลยอ่ะ อ๋อตรงนี้ ต้นมะพร้าว
นี่ไงนี่ไง
มันมีต้นมะพร้าวตอนไหนวะ
นี่ไงต้นนี้ คุณผู้ชม เรามาถูกที่แล้ว
อ๋อ นี่ไง เย้ อันนี้ mission complete
นี่ อันนี้เขาพีแหละคุณผู้ชมถูกต้อง
อุ้ยสวยมากเห็นแบบแปลงเกษตรเยอะมากกว้างมาก <laughs> ไม่ใช่ต้องบอกว่าขอบคุณทีมงานเราด้วยที่มีความเอ๊ะนิดนึง
ถามพี่ๆเกษตร เนี่ยต้นนี้ต้นปาล์มต้นนี้เลย
วิมันสวยอยู่มันสวยมากเลยอ่ะ
ในหนังเลยอ่ะเอาใหม่ เดี๋ยวเราจะแปะรูปจากในหนังให้
อ่ะ
ปึ้
ปึ้
ง
งไป
เห็นไหมที่นี่
อ๋อเราก็งงไงว่าต้นมะพร้าวมันอยู่ไหนก็ขนาดเกษตรกรเขายังรู้จักหนังเรื่องดิวนี้เลยนะคิดดูแต่ว่าลมมันดีมากเลยอ่ะมัน่ไม่ร้อนดูดิ
ใช
โอ้โหโอ้โหนึกว่าพระอาทิตย์หน้าผาก โอ๊ย
คุณผู้ชม
ที่บ้านผาแดงตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดไฮไลท์เลยนะด้วยต้นปาล์มไม่ใช่ต้นมะพร้าวแบบที่อิมบอกนะเป็นต้นปาล์มค่ะตรงนี้คือ signature ทำให้เราเดาถูกเลยว่าที่นี่แหละมันต้องที่นี่แหละถูกต้องแล้วแต่น่าเสียดายคุณผู้ชมตรงอาคารเรือนไม้อะค่ะตามในเรื่องอะจะเป็นประตูไม้เนาะตรงนั้นน่ะตอนนี้มันไม่มีแล้วแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าการที่เราได้มาถึงที่นี้มันด้วยความทุลักทุเลแต่ก็ทำให้เราอะได้ประสบการณ์อะไรหลายๆอย่างจากการลองผิดลองถูกลองมาตามรอยจริงๆตามที่ถ้าสมมุติเป็นคุณผู้ชมคนที่ไม่มี connection อะไรเลยตามเรามาก็คงจะได้ feel เดียวกันกับเรามันก็จะมีความสนุกความท้าทายความตื่นเต้นแล้วก็ความสุขกลับไปกับวิวสวยๆนั่นเองค่ะ
อีกหนึ่งที่เลยที่รู้สึกว่ามาถึงก็ complete แต่ว่ารู้สึกเสียดายเนาะ
อืมใช่
ที่เราไม่ได้เห็นแต่ว่ามีอีกจุดหนึ่งที่รู้สึกว่าตามมาได้และตามมาได้ง่ายกว่าที่นี่ก็คือบ้านยางบ้านจีนยูนานอันนี้คือถ้าในหนังก็คือดิวกับภพเขาเจอกันครั้งแรก
อ่ะ ใช
เป็นฉากที่
่
ดิวก็คือใส่หูฟัง
อืม
แล้วก็ไม่มองถนนไง เดินกลางถนนไง
ได้ยังไง
แล้วภพเขาขี่รถเครื่องไง
อืม
จะชนกันไง
อืม
ก็เลยเจอกันครั้งแรก คุณผู้ชมและตอนนี้เราอยู่กันที่บ้านยางหมู่บ้านจีนยูนานซึ่งตรงนี้ถ้าเป็นในหนังก็คือปางน้อยเป็นบ้านของดิวนั่นเองก่อนที่ภพจะต้องเข้าเมืองไปนะครับผมและผมเป็นภพครับ
ใช่ ไว้เป็นใครนะ <laughs> เป็นดิวเหรอไม่ใช่นี่ต้องดิวดิ
ผมเป็นภพผมแต่งชุดยีนขนาดนี้จะให้ผมเป็น
อ๋อเหรอ เป็นคนหน้าหวานอีกละ
รถชนครับรถชนครับ
คง
เราเดินหา location
มันจะ
จะบอกว่าที่นี่เนี่ยมันมีความก็คือหมู่บ้านจีนยูนานของจริงเพราะว่า
ส่วนใหญ่แล้วอ่ะข้างๆที่เราเห็นจะเป็นร้านเกี๊ยวซ่าไปส่วนเยอะแล้วก็จะมีร้านซาลาเปาบ้านยางที่เป็น signature แล้วก็ตอนนี้ปิดแล้ว <laughs> เรามาไม่ทัน <laughs> ว้าวว้าวว้าว
อันนี้เป็นเหตุการณ์ทุกวันที่ดิวในหนังเนี่ยจะต้องเจอแน่นอนล่ะ
ไปฮะ แต่เขาเก่งมากอะหามุมที่แบบไร้คนอะเออ
คุณผู้ชมคะช่วงที่เรามาเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่เย็นมากๆแล้วแสงก็ใกล้หมดแล้วค่ะแต่มันทำให้เราเห็นบรรยากาศหลังเลิกเรียนหลังเลิกงานของผู้คนที่นี่ค่ะเขาก็ยังคงมีความอบอุ่นเป็นหมู่บ้านที่ เหมาะมากๆเลยกับการถ่ายหนังรักต้องชื่นชมทีม location ของกองภาพยนตร์จริงๆค่ะเพราะว่าที่นี่เขามีความอบอุ่นแล้วก็มีความน่ารักนะเพราะว่าที่หมู่บ้านจีนยูนานค่ะเขามีความหลากหลายทางเชื้อชาติแล้วก็ศาสนาค่ะคนที่เนี่ยเขาอยู่กันอย่างอบอุ่นแล้วก็สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างน่ารักมากอย่างที่ที่ paint กำแพงเนี่ยก็คือบ่งบอกถึงอัตลักษณ์ของหมู่บ้านที่นี่จริงๆค่ะแน่นอนว่าพวกเราไม่ได้เดินดูอย่างเดียวค่ะพวกเราได้ทำการถ่ายรูปที่เหมือนกับซีนในหนังมาด้วยจะเหมือนไม่เหมือนเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูรูปที่ end credit กันค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะเจอกันใหม่ EP หน้า